รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดฟ้าทุกวันจันทร์อยู่กับโมโมนิชารังคศิริอีกเช่นเคยทางททวห้าเป็นประจำนะคะสำหรับวันนี้โมโมมีข่าวสารมากมายมาฝากจะมีอะไรบ้างตามไปชมกันเลยค่ะ
กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับธนาคารโลก กำหนดกรอบความร่วมมือเพื่อมุ่งส่งเสริมการสร้างทักษะและความสามารถของเด็ก เยาวชน และกลุ่มประชากรวัยแรงงานของประเทศไทย ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านการพัฒนาคุณภาพของระบบการศึกษา และการฝึกอบรมทั่วประเทศ ในกรอบการดำเนินงานระยะเวลา ห้า ปี กสศ ได้มีความร่วมมือทางวิชาการกับธนาคารโลกอย่างต่อเนื่อง โดยได้ดำเนินโครงการวิจัยมาตรฐานคุณภาพโรงเรียน เพื่อจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร และโครงการวิจัยสำรวจทักษะและความพร้อมของกลุ่มประชากรวัยแรงงานของประเทศไทย เพื่อวิจัยสำรวจทักษะและความพร้อมของเยาวชน และประชากรวัยแรงงานระดับจังหวัด และค้นหาพัฒนาแนวทางในการปฏิบัติการเพื่อยกระดับศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ เพื่อให้เกิดความร่วมมือทางวิชาการ และการผลักดันข้อเสนอเชิงนโยบาย เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาที่มีความต่อเนื่องและยั่งยืน รวมถึงการถ่ายโอนความรู้ และพัฒนาศักยภาพบุคลากรของกสศ และภาคีเครือข่ายในประเทศไทย โดยดร.ไกรยศ ภัทราวาท ผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา นายพัฒนพงศ์สุขมดัน ผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ดร.ฟาบริซิโอ ซาโคเน ผู้จัดการธนาคารโลกประจำประเทศไทย คุณคริสเตียนไอโด ผู้จัดการด้านการศึกษา เอเชียตะวันออกและแปซิฟิกธนาคารโลก เป็นผู้ร่วมลงนามในครั้งนี้ ทั้งนี้ ดร.ประสานไตรรัตน์วรกุล ประธานกรรมการบริหารกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กล่าวปาฐกถาพิเศษ
กิจการสำคัญนะฮะมีการ ลงนามความร่วมมือระหว่างกสศกับทางธนาคารโลก ธนาคารโลกนี่ก็เห็น โจทย์คล้ายๆกับทางกสศนะครับว่าในการพัฒนาประเทศต่างๆเนี่ยรวมทั้งประเทศไทยเนี่ยในระยะต่อไปนี่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาประชากรช่วยทั้งเรื่องของการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจของเราแล้วก็ช่วยลดเรื่องความเหลื่อมล้ำช่วยลดเรื่องปัญหาความยากจนธนาคารโลกเองเขาก็มีจุดแข็งนะครับเพราะว่าเขาก็มีข้อมูลความรู้หลากหลายประเทศแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญซึ่งทำงานวิจัยเราก็หวังว่าที่จะได้แชร์ความรู้กับเขาผลการศึกษาจากงานวิจัยเอามาสร้างนวัตกรรมต่างๆขณะนี้ก็มี สองโครงการสำคัญ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับงานของเราอยู่ไม่น้อย โครงการแรกก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพยายามจะสร้างสิ่งที่เราเรียกว่ามาตรฐานคุณภาพขั้นต่ำของสถานศึกษา อย่างที่พวกเรารู้เนี่ยเรามีโรงเรียนเยอะในเมืองไทย แต่ว่าก็จะมีโรงเรียนจำนวนไม่น้อยเนี่ยที่ว่าไปแล้วเครื่องมือก็น้อย งบประมาณก็ไม่พอ จะไปหวังที่จะสร้างคุณภาพการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนเนี่ยก็เป็นไปยาก สาเหตุสำคัญประการหนึ่งก็คือเกิดจากเรื่องของวิธีการจัดสรรงบประมาณของเราเนี่ยก็ใช้วิธีนับจำนวนนักเรียนของโรงเรียน นี่บ้านเราก็มีไม่น้อยที่มีโรงเรียนขนาดเล็ก พูดถึงว่าถ้าจัดสรรงบประมาณแบบนั้นเนี่ยรวมๆกันแล้วโรงเรียนหนึ่งๆก็จะได้เงินนิดเดียว มันไม่พอนี่ก็จะทำให้กระท่อนกระแท่นเวลาบริหารเนี่ยเราก็พยายามจะบอกว่าเออการเป็นสถานศึกษาหรือเป็นโรงเรียนเนี่ยมันต้องมีมาตรฐานขั้นต่ำอย่างนี้นะ คิดว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปใช้ สูตรตายตัวแบบว่าเป็นเท่าจำนวนนักเรียน ก็จะเป็นหนทางหนึ่งช่วยทำให้ประชากรของเราเนี่ยได้รับการศึกษาที่ดีไม่ตกหล่นออกไป ส่วนโครงการที่สองเนี่ยก็เป็นโครงการที่เรากสศก็ให้ความสนใจอยู่แล้ว แล้วก็ตลาดธนาคารโลกก็ให้ความสนใจ ก็คือเวลาสำรวจเนี่ยอยากสำรวจว่าเยาวชนวัยแรงงานของเราเนี่ยขณะนี้มีระดับทักษะเป็นยังไง ทักษะสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอ่านออกเขียนได้ การประกอบอาชีพหรือทักษะใหม่ๆ ทักษะดิจิทัลอย่างเงี้ย สิ่งแรกในเรื่องนี้เลยที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือว่าฐานข้อมูล ฐานข้อมูลเราจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ก่อนที่ว่าจะใช้ดำเนินมาตรการต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเป็น พิธีที่ซึ่งแสดงให้เห็นว่าก็ทั้งสองหน่วยงานก็จะจะร่วมมือกัน แล้วก็รวมทั้งภาคีอื่นๆด้วยครับ
Uh, yeah, th- we, we are um, equal partners in, uh, in, in this, and the World Bank has a long tradition of working in, uh, in uh, education, in the education sector, and uh, fighting inequality is one of the critical uh, two objectives of the World Bank, is reducing poverty and reducing inequality.
ค่ะตอนนี้นะคะ หากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะรับ
So that's, we are um, well set
ประทานอาหารว่างเสร็จแล้วนะคะก็
to, to work on, on this, and we have a,
สามารถ เรียนเชิญนะ คะเรียนเชิญค่ะเข้ามา ใน
a wide array of expertise that we can contribute with.
ห้องประชุมได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยว จะนำพา ทุกท่านเนี่ยเข้าสู่
Now, the World Bank specifically, uh, in addition to the policy analysis and research that we will develop with together with the,
ช่วงที่สองของงาน นี้นะคะก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงสำคัญนะคะที่ จะได้มีการแลก เปลี่ยนเรียนรู้ซึ่ง กันและกันนะคะโดยเฉพาะ ในประเด็น
uh, the uh, E E F,
เสวนาวิชาการนะคะ
uh, in addition, we will have um, discussions and um, engagement with the new government in, uh,
ทักษะพื้นฐานของทุนมนุษย์ใน เยาวชนและประชากร วัยแรงงานในโลกยุคใหม่นะ คะ ก็ เรียนเชิญที่ห้องประชุมได้ค่ะ
in the future months uh, to discuss what kind of partnership we're going to develop together. As you may know, the World Bank has a, um, a multi-year partnership with the, with the government based on some, uh, uh, pillars, and we look forward to develop the next pillars with the government. And I'm pretty sure that edu- education will be one of the fundamental ones to discuss. But, uh, as, uh, it was said earlier, um, we need to wait for the new government and, and, and to start engaging into the uh, education. But we are ready for that.
Uh, throughout our knowledge uh, uh, work, but also throughout our lending operations that we have been developing not only um, in Asia, but elsewhere in countries that have a similar development uh, um, uh, growth as, as Thailand. Um, we have been working on uh, education projects in Eastern Europe, for example, uh, and, um, and in other countries with, um, that can be considered peers of, of Thailand. So we look forward to this also here.
เป็นหน่วยงานที่ให้ความสำคัญเรื่องการศึกษามาอยู่แล้ว แล้วเขาก็ทำงานกับหลาย ๆ ประเทศในลักษณะนี้ในลักษณะความร่วมมือกับประเทศไทยอย่างที่เกิดขึ้นนะครับทั้งในยุโรปและทวีปอื่น ๆ แต่ทีนี้ความร่วมมือทั้งหมดเนี่ยเราก็เตรียมทำงานเอาไว้ในเชิงวิชาการ และเมื่อรัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งทั้งสององค์กรจะผลักดันวาระเรื่องนี้ แล้วก็ผลักดันข้อเสนอเชิงนโยบายจากความร่วมมือตรงนี้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าทั้งเราสององค์กรเนี่ยต่างเห็นความสำคัญของการพัฒนาทุนมนุษย์ แล้วก็การลดความเหลื่อมล้ำที่มันจะเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาประเทศไทยให้ยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน มอบรางวัลองค์กรสุขสภาพเพื่อการสร้างชาติดีเด่น แก่สถานประกอบการต้นแบบ มุ่งดูแลสุขภาพพนักงาน ยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดี โดยนายสุรชัยชัยตระกูลทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีมอบรางวัล องค์กรสุขสภาพเพื่อการสร้างชาติดีเด่น โดยมีนายสัตวแพทย์วีรพล เหมรัตนากร ประธานกรรมการบริหาร คณะทำงานองค์กรสร้างชาติรุ่นที่หนึ่งกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ ประธานสถาบันการสร้างชาติ พร้อมด้วยนางสาวอรัญญาสกุลโกศล กรรมการรุ่นที่หนึ่ง ผู้นำการประกอบการเวลเนสเพื่อการสร้างชาติ ผู้บริหารระดับสูงกระทรวงแรงงาน ผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และองค์กรผู้รับรางวัล ร่วมให้การต้อนรับ
วันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากสถาบัน Wellness ซี เอ็น บี นะครับ ซึ่งได้เชิญท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นมาเป็นประธานมอบรางวัลนะครับ ซึ่งท่านติดภารกิจแล้วก็มอบหมายให้กับผมในฐานะผู้ช่วยรัฐมนตรีมาทำภารกิจนี้แทน ผมเองก็ได้ศึกษาโครงการที่อบรมเนี่ย ว่า Wellness ที่ ซี เอ็น บี นั้นได้มีพันธกิจมีภารกิจอะไร ซึ่งสิ่งที่ผมได้พบก็คือว่า มุ่งเน้นให้สุขภาวะสุขภาพ ของคนในองค์กร โดยเฉพาะภาคเอกชน นั้นมีสุขภาพที่ดีมีจิตใจที่ดีทั่วทั้งองค์กร จุดนี้เป็นจุดแข็งขององค์กรก็คือว่าจะทำให้องค์กรนั้นประสบความสำเร็จด้วยผลผลิตที่เพิ่มขึ้น ฟันฝ่าอุปสรรควิกฤตปัญหาทุกชนิดได้อย่างดี แล้วทำให้องค์กรนั้นยั่งยืน ผมเองในฐานะตัวแทนทางกระทรวงแรงงานนะครับ ก็ต้องขอชื่นชมนะครับว่าโครงการนี้ที่เป็นประโยชน์ จริงๆ แล้วก็ทราบว่า วันนี้เป็นความสำเร็จของคนนักศึกษารุ่นที่หนึ่ง และมีรุ่นที่สองที่กำลังอบรมและร่ำเรียนอยู่นะครับ และรุ่นที่สามก็อบรมอยู่เช่นกัน ฉะนั้นโครงการดีๆอย่างนี้ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับประเทศชาติจริงๆ ก็อยากจะให้สถาบันนั้นเนี่ย มีความมุ่งมั่นแล้วมีความเสียสละเพื่อที่จะสร้างนักศึกษาให้เข้าใจถึงเรื่อง wellness เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติอย่างยั่งยืนนะครับ
คือเมืองไทยเนี่ยนะครับมีทางรอดในการเป็นประเทศเจริญแล้วรายได้สูงเนี่ยอยู่ไม่กี่ทาง ผมเสนอว่าต้องทำให้เมืองไทยเป็นเมืองหลวง wellness โลก ถ้าให้เป็นเมืองหลวง wellness โลกคนไทยก็ต้องเป็นคนซึ่งมีสุขสภาพดี สุขสภาพดี อายุยืนยาวไม่ไม่ติดเตียง มีความสุข ดังนั้นเราต้องทำให้คนของเราเกือบทั้งหมด ซึ่งอยู่ในวัยผู้ใหญ่เนี่ยเป็นแบบอย่างกับโลกได้ว่าเขานั้นมีสุขสภาพ wellness ที่ดี ที่ทำงานเป็นที่ดักคนทั้งปวง พอเริ่มเป็นผู้ใหญ่จบการศึกษา ก็ทำงานจนเกษียณ ดังนั้นถ้าเราทำที่ทำงานให้เป็นองค์กรสุขสภาพ wellness สร้างชาติ ก็จะเกิดผลลัพธ์ที่ดีต่อคนที่อยู่ในองค์กรทั้งประเทศ และกลับไปมีผลต่อครอบครัวเขาอีก ซึ่งเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่กว่านั้นที่เลยวัยเกษียณเป็นวัยชรา ประเทศไทยก็จะเป็นเมืองหลวง wellness โลกได้ และยังสามารถไปเชื่อมกับการทำประโยชน์ให้ประเทศชาติเราเนี่ยเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นโครงการ ดับเบิลยู ซี เอ็น บี Wellness ซี เอ็น บี หรือ Wellness Corporate Nation Building เนี่ยสถาบันการสร้างชาติร่วมกับคณะนักศึกษา Wellness สร้างชาติเนี่ยมีความหมายมั่นปั้นมือ อยากจะเปลี่ยนประเทศไทยให้เป็นที่ภาคภูมิใจของคนไทยทั้งปวง และทั้งโลกต้องให้ความสนใจ ให้ได้โดดเด่นที่สุดบนโลกด้วยการทำให้เมืองไทยของเรายิ่งใหญ่สักครั้งในชีวิตเรา ด้วยโครงการ Wellness ซี เอ็น บี วันนี้เป็นวันมอบรางวัลพิเศษกับองค์กรที่เข้าร่วมโปรแกรมของเราที่ได้ได้เกณฑ์ตามตัวชี้วัด ตัวดัชนีตัวบ่งชี้ทั้งปวง และเป็นต้นแบบที่ดีให้องค์กรที่เหลืออีกเป็นล้านองค์กรจะเดินตาม Wellness ซี เอ็น บี Center จะกลายเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม Social Enterprise ที่ไหลลื่นต่อจากการให้รางวัลวันนี้ เพื่อจะช่วยองค์กรที่เหลือโดยมีที่ปรึกษาวิชาชีพ เรียกว่าวปสช ที่จะเป็นผู้ที่ช่วยทำให้ความรู้ความเข้าใจเกิดจริงในชีวิตของคนในองค์กรครับ ผมในฐานะประธานสถาบันการสร้างชาติจึงขอแสดงความยินดีกับคณะกรรมการที่จัดงานยิ่งใหญ่วันนี้ เชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันประวัติศาสตร์ เพราะเรามีความสัญญาร่วมกับกระทรวงของประเทศไทยที่ดูแลคนทำงานนะครับเรียกว่า Ministry of Labor หรือกระทรวงแรงงาน ซึ่งอยากจะให้คนมีสุขภาพดีอยู่แล้ว ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรี ท่านขอบคุณท่านปลัดกระทรวง ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีที่ให้กำลังใจพวกเรา รวมทั้งข้าราชการทั้งปวง และภาคเอกชนที่เข้าร่วม รวมทั้งภาคประชาชนด้วยนะครับ สถาบันการสร้างชาติขอยกย่องสดุดีท่านในงานวันนี้ครับ
ไฮคูปักธงลุยตลาดรถ อี วี ส่ง สาม product line ฟิล์มกรองแสงคุณภาพลงตลาด ชูจุดเด่น ไม่บล็อกสัญญาณดิจิทัล ภายใต้แคมเปญไฮคู อี วี Film Digital Friendly for อี วี Car โดยคุณชลิตา วณิชกรพงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารและการตลาด และคุณปฏิพล วณิชกรพงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายขาย บริษัทลีวนิชจำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายฟิล์มกรองแสงไฮคู ทั้งนี้ไฮคูตั้งเป้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่ม Market Share ด้วยฟิล์มกรองแสงสำหรับรถ อี วี ส่ง สาม ฟิล์มกรองแสง Ceramic Black Knight Beyond Ceramic Blue Alpha ลงตลาดแข่งขัน ภายใต้แคมเปญไฮคู อี วี Film Digital Friendly for อี วี Car ชูจุดขายสำคัญ เป็นฟิล์มที่ไม่บล็อกสัญญาณดิจิทัล มั่นใจยอดขายเติบโต ตามเทรนด์รถ อี วี ที่เติบโต
ภาพรวมของการจัดงานในวันนี้นะคะ ก็คือเรานำตัวสินค้า product เข้ามาค่อนข้างครบทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฮคูแล้วก็แบรนด์ใหม่ที่เรากำลังทำตลาดอยู่ก็คือ Super Hi-Kool Beyond Ceramic นะคะ ในในงานเนี้ยเราชูแคมเปญเรื่อง Hi-Kool อี วี Film Digital Friendly for อี วี Car ซึ่งเราเน้นเน้นไปทางด้านชูจุดขายด้านฟินวัตกรรมของฟิล์มที่เหมาะสำหรับรถไฟฟ้าค่ะ ซึ่งจะเป็นฟิล์มกลุ่มเซรามิกเงาน้อยที่ยังเป็นเทรนด์ตอนนี้อยู่นะคะ แล้วก็สำคัญก็คือไม่บล็อกสัญญาณ จี พี เอส แล้วสัญญาณดิจิตอลต่างๆ Easy Pass จี พี เอส หรือสัญญาณโทรศัพท์มือถือค่ะ ตอนนี้ช่วงนี้ใช่ไหมคะ ต้องบอกว่าอยากจะแนะนำตัวฟิล์มเซรามิกตัวท็อปของไฮคูเลย ซึ่งชื่อว่า Super Hi-Kool Beyond Ceramic นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นนวัตกรรมฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียม เป็นนาโนเซรามิก แล้วก็สามารถกันความร้อนได้สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันรังสี ไอ อาร์ ได้สูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ติดไปก็คือเย็นเลย แล้วก็หลายๆคนเนี่ยแนะนำบอกต่อ ติดแล้วแบบคุ้มค่าคุ้มราคา ปีนี้ก็คือยังยังเข้มข้นเหมือนเดิมนะคะ คือทิศทางของตลาดฟิล์มกรองแสงก็มีแนวโน้มเติบโตขึ้นนะคะ ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ คิดว่าน่าจะมียอดจำหน่ายรถในปีเนี่ย ปี สองห้าหกหก เนี่ยค่ะ อยู่ที่ประมาณ เก้าแสน คัน ซึ่งแบบเติบโตขึ้นประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ส่วนฟิล์มกรองแสงเราก็ตั้งเป้าเติบโตประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์
จริงๆ ทางแบรนด์เราก็จะมีการตั้งเป้าไปเปิดตลาดต่างประเทศครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะที่มีตัวแทนอย่างเป็นทางการก็คือมีที่เวียดนามครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็พยายามให้ทางเหมือนพนักงานของเราไปรุกตลาดอย่างเช่นลาวพม่า แล้วก็เอ่อโซนอินโดอะไรเงี้ยครับ
ประเทศในอาเซียน
ประเทศเป็นโซนในอาเซียนเป็นหลักครับ
เวลาเรามาออกบูธนะคะ มีลูกค้าต่างชาติให้ความสนใจค่อนข้างมาก แล้วก็ติดต่อว่าอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายไฮคู ซึ่งเราอ่ะก็เปิดรับตัวแทนในต่างประเทศอยู่ค่ะ
จริงๆ ด้วย position ของแบรนด์เราอะครับ เราตั้งใจที่จะเป็นแบรนด์สินค้าที่เป็นแบรนด์ local ที่สามารถสร้างราคาที่จับต้องได้กับผู้บริโภคอยู่แล้วครับ คือเรามองว่าราคาที่เป็นธรรมก็จะช่วยสร้างยอดขายให้เราได้มากขึ้น
ในงานมอเตอร์โชว์ในปีนี้นะคะ เราทางไฮคูเนี่ยก็มีโปรโมชั่น ลดสูงสุดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในงาน ถ้าจองในงานนะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถเข้ามาดูฟิล์มได้ทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อรุ่นท็อปจนถึงเกรดแบบทุกซีรีส์เลย ซึ่ง Hi-Kool เราเนี่ยมีฟิล์มแล้วก็สีให้เลือกเยอะที่สุดอยู่แล้วนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีของสัมมนาคุณในในบูธด้วยค่ะ
ได้ตามช่องทางออนไลน์ออฟไลน์ทุกที่เลยครับ ก็ออนไลน์ก็เหมือนที่บอกไปว่าโซเชียลมีเดียทั้งหลาย แล้วก็เบอร์โทรศัพท์โดยตรงก็ได้ครับ แล้วก็ส่วนออฟไลน์ก็คือทางร้านค้าทั่วประเทศ รวมถึงโชว์รูมรถใหม่ด้วยครับ ซึ่งเราก็จะมีเข้าไป deal partner ในการแบบว่าแถม Hi-Kool ไว้ครับ
สำหรับช่วงนี้ค่ะ ช่วงข่าว Hot New Time จะมีข่าวฮอตอะไรมาอัปเดตท่านผู้ชมตามไปชมเลยค่ะ
พิธีพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงมีพระบัญชากำหนดวันประกอบพิธีพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลาง ในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดไร่ขิง พระอารามหลวง ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม โดยมีสมเด็จพระธีรยานมุนี ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราช เป็นประธานในพิธีพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร แก่พระสงฆ์ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลาง ทั้งนี้ให้พระประหลัดจรวดมหาปุญโญ เจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยม เจ้าอาวาสวัดหัวถนน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี เป็นพระครูบุญญาวรคุณ
พวกเรานะครับในฐานะคณะครูและบุคลากรโรงเรียนวัดหัวถนนนะครับ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านเจ้าอาวาสวัดหัวถนนนะครับ ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูบุญญาวรคุณนะครับ ในครั้งนี้ซึ่งท่านเนี่ยก็ได้มีคุณูปการทั้งทางด้านพระพุทธศาสนา แล้วก็ทางด้านการศึกษานะครับ ท่านได้อุปถัมภ์โรงเรียนนะครับ แล้วก็นักเรียนนะครับในละแวกตำบลวัดหัวถนนของเรานะครับให้มีการศึกษานะครับ ได้มอบทุนต่างๆนะครับ อย่างสม่ำเสมอมานะครับ ก็ทางคณะครูและโรงเรียนก็ได้มาแสดงความยินดีในครั้งนี้ครับอยากให้วัดหัวถนนนะครับได้พัฒนา นะครับ อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งท่านพระครูบุญญาวรคุณของเรานะครับ ก็เป็นพระนักพัฒนาอยู่แล้วนะครับ ผมก็อยากให้วัดนะครับ ชุมชนนะครับ ร่วมกันพัฒนาเรื่อยๆต่อไปครับผม
วัดหัวถนน ตำบลหัวถนน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี วัดเก่าแก่สร้างมาแล้วหลายร้อยปี เส้นทางสายประวัติศาสตร์ เส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เส้นทางสายศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งชุมชนหัวถนน เป็นชุมชนลาวที่ถูกต้อนมาเป็นเชลยศึกเมื่อครั้งในอดีต หลวงพ่อติ้ว พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกอัญเชิญมาจากประเทศลาวเมื่อสองร้อยกว่าปีองค์หลวงพ่อติ้วยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชนชาวลาวจากอดีตจนถึงปัจจุบันที่มีสาธุชนทั่วประเทศได้เดินทางไปกราบไหว้ขอพรกันอย่างเนืองแน่น งานประจำปีปิดทองแห่องค์หลวงพ่อติ้วเพื่อสืบสานประเพณีศิลปะวัฒนธรรมให้คงอยู่สืบไปและทำให้ประชาชนได้รู้จักวัดหัวถนนและองค์หลวงพ่อติ้วพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุกว่าสองร้อยปี
ก็จากการเล่าต่อๆพูดต่อๆมาว่าชุมชนหัวถนนนี้เป็นชุมชนอาเวียงอพยพถูกกวาดต้อนมาตั้งแต่ครั้งพระเจ้าอนุวงศ์แข็งข้อกับกรุงรัตนโกสินทร์ตรงกับรัชกาลที่สามก็ผ่านมาทางนครพนมมาเรื่อยแล้วคนที่ถูกกวาดต้อนมาก็เอาสิ่งที่ตนเองเคารพนับถือติดตัวมาด้วยแล้วก็กระจายไปอยู่ตามจุดต่างๆบรรพบุรุษเก่าแก่ของอาตมานี่ก็ถูกให้มาอยู่ที่หัวถนนนี่ทุกปีในการที่จะระลึกนึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อติ้วซึ่งแกะจากไม้ติ้วในภาษาลาวถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าไม้แต้วเป็นต้นไม้ป่าที่มีอยู่ในประเทศลาวก็ประเทศไทยก็มีก็อยู่ที่เนี่ยมาเป็นร้อยปีแล้วจากรุ่นสู่รุ่นเขาก็บอกว่าเออหลวงพ่อติ้วเนี่ยถูกนำพามาจากนี่มีคนดูแลเขาเรียกว่านางเทียมมีคนคอยมายกถึงคราวที่จะออกแห่รอบหมู่บ้านในวันที่สิบเก้าซึ่งก็มีคนถามว่าทำไมต้องวันที่สิบเก้างานจะมีกี่วันก็แล้วแต่วันที่สิบเก้าต้องออกแห่อาตมาก็ตอบว่าเออไม่รู้แต่จำความได้ก็แห่วันที่สิบเก้านี่แหละเมื่อก่อนนั้นก็รอบหมู่บ้านงั้นการแห่หลวงพ่อติ้วเนี่ยความเป็นมาคือแห่รอบหมู่บ้านแห่รอบหมู่บ้านจริงๆต้องแห่รอบสามหมู่บ้านใหญ่ๆของตำบลหัวถนนงั้นเมื่อจะแห่หลวงพ่อติ้วต้องแห่ให้ได้ผ่านสามหมู่บ้านซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังทำอย่างนั้นอยู่แต่ก็ไปตามถนนแทนปีนี้ก็คงจะจัดเหมือนอย่างเช่นทุกปีคือที่นี่ดังที่กล่าวไว้แต่แรกว่าองค์หลวงพ่อติ้วมาเนี่ยแต่เดิมเนี่ยจะมีประเพณีอยู่คือคนที่จะต้องมาดูแล ทำความสะอาดดูแลหลวงพ่อติ้วนะมีอยู่สองคนคือนางเทียมกับขวานจ้ำจ้ำนี่เขาจะเอาผู้ชายกลุ่มตระกูลนี้จะเป็นคนอัญเชิญและอุ้มองค์หลวงพ่อติ้วขึ้นราชรถออกแห่การประจำปีปีนี้ก็คิดว่า ญาติโยมคงจะมามากกว่าปีที่ผ่านผ่านผ่านมา
หากท่านผู้ชมท่านใดจะไปร่วมงานนมัสการปิดทองแห่องค์หลวงพ่อติ้วพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ถูกอัญเชิญมาจากประเทศลาวเมื่อสองร้อยกว่าปีที่คลื่นสาธุชนให้ความศรัทธาเป็นอย่างมากและเป็นการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของชุมชนชาวหัวถนนก็ไปกันได้ที่วัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้
แล้ววันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วค่ะโมโม่ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้โมโม่และทีมงานต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ